คุณอนบคะปัญหายังมีช่วงหนึ่งนะคะเพราะบอกว่า มีวิญญาณรอเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยหรือค่ะ
ต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับว่า จริงๆแล้วจิตเกิดขึ้นทีละขณะทำกิจแต่ละอย่างแล้วก็ดับไป อย่างขณะนี้นะครับไม่ได้มี ตัวเราที่เป็น จิตที่ยั่งยืน หรือว่าที่เราเข้าใจกันอย่างผิดๆว่าเป็นวิญญาณเนี่ยนะครับ วิญญาณเราจะคิดว่าเป็นดวงอะไรสักอย่างเนี่ยที่อยู่ยั่งยืนพอตายจากร่างนี้วิญญาณนี้ก็ไป เกิดที่อื่น ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วจิตเป็นสภาพรู้ที่เกิดขึ้นทีละขณะ ตั้งอยู่ นิดเดียวนะครับแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว
ก็ได้ยินคำว่าวิญญาณรอ คือเป็นคนที่ชอบคิดแล้วก็ช่างคิดนะคะ แล้วก็คงจะไม่ยอมปล่อยให้อะไรผ่านไปโดยไม่คิด เพราะฉะนั้นก็อยากจะทราบความหมายของคำว่าวิญญาณรอ
ค่ะท่านเจ้าของปัญหา
ถามนะคะท่านอาจารย์คะได้ยินคำว่าจิตนะคะท่านอาจารย์แล้วก็กล่าวถึงว่าจิตก็คือเห็นได้ยิน ถ้าอย่างนั้นเราก็กล่าวว่าคนตายเนี่ยไม่มีจิตใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่เห็นไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นจริงๆขณะนี้ที่เรียกว่าจิตก็คือนี่แหละการรู้รสการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยคิดนึกนั่นแหละคือมีจิตอยู่ขณะนี้ค่ะแสดงว่าจิตจะมีหลายประเภทหรือไงคะ
อะไรที่ไม่ใช่รูปนะคะ เป็นจิตและเจตสิก
ถ้า
โกรธเป็นรูปหรือเปล่าคะ รูปร่างยังไงคะโกรธ
ไม่มีรูปร่างค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นโกรธมีใช่ไหมคะ แต่มองไม่เห็นโกรธเลย สภาพธรรมะที่ไม่มีรูปใดๆเจือปนนะคะ มีจริง เป็นลักษณะของนามธรรม เพราะฉะนั้นขณะนั้นก็เป็นเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตใด จิตนั้นก็เป็นโทสะมูลจิต เป็นไปตามเจตสิกที่เกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวถึงรูปคือสิ่งซึ่งไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ถ้านอกจากนั้นแล้วเป็นนามธรรม ซึ่งเกิดขึ้น
ท่านจะให้อย่างนั้นในชีวิตประจำวันเราก็จะมีจิตอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะตายถึงจะไม่มีจิตจะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ ไม่เว้นระยะเลยค่ะ ไม่เว้นว่าง เพราะว่าทันทีที่จิตขณะหนึ่งดับ ปราดไปหมด ไม่มีเหลือนะคะ ขณะต่อไปเป็นจิตที่เกิดขึ้นเพราะจิตที่ดับไปแล้ว การดับไปของจิต ที่ดับไปหมดนะคะ เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้น
ถ้างั้นเดี๋ยวไปทานอาหารรู้รสอันนั้นก็เป็นจิตด้วย
ค่ะ ถ้าไม่เป็นจิตแล้วจะเป็นอะไรคะ รสเป็นรูป ลิ้นเป็นรูป
ค่ะ
อาหารเป็นรูป รสต่างๆก็เป็นรูป
เข้าใจแล้วค่ะแสดงว่าจิตมีหลายประเภทแล้วก็เกิดดับสลับกันอยู่ตลอดค่ะ
เชิญคุณเด่นพงศ์ค่ะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ครับ ความรู้สึกผมก็คือว่าการที่จะไปบอกให้ใครทำดีทำชั่วก็ดีการที่จะทำให้ใครไปเข้าใจธรรมะอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย มันยากยากถ้าไม่ลงมือฟัง บางทีมันท้อแท้เหมือนกันนะแต่ถ้าเผื่อว่าเราอดทนสัก 2-3 ปี 4-5 ปีนะเราจะค่อยๆเห็น แสงริบหรี่ขึ้นแสงริบหรี่ขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วเราจะเข้าใจธรรมะมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอให้ท่านอดทนอดทนอดทนสักนิดสักนิดสักนิดนะแล้วท่านจะรู้สึกซึ้งแล้วท่านจะทิ้งธรรมะไม่ได้เลย อันนี้ผมก็กราบเรียนผ่านท่านอาจารย์ด้วยความเคารพขอบคุณครับ
ค่ะคุณเด่นพงศ์ก็หลายสิบปีนะคะดิฉันก็หลายสิบปี <laughs> ก็ยังจะต้องอ่านพระไตรปิฎกพิจารณาเพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งค่ะและเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ทั่วถึงพระไตรปิฎกทั้งหมดแต่อรรถกถาได้นะคะ ที่ทรงอุปมาไว้ก็เหมือนกับพระธรรมที่ทรงแสดงพระปัญญาคุณเหมือนกับมหาสมุทรและผู้ที่เข้าไปสู่การศึกษาหรือการฟังก็เปรียบเหมือนจะงอยปากยุงที่จุ่มลงในมหาสมุทร ถ้าศึกษาจริงๆก็จะรู้อย่างนั้นจริงๆค่ะและก็จะเห็นพระมหากรุณาคุณว่าทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อที่จะทรงอนุเคราะห์นะคะผู้ที่ได้สะสมมาที่จะได้มีการเข้าใจถูกต้องขึ้นจนสามารถที่จะดับกิเลสได้อย่างพระองค์
ท่านอาจารย์คะ มีปัญหาต่อเนื่องนะคะ ขอเรียนถามว่าที่ท่านอาจารย์กล่าวคำว่า แทงตลอดสภาพลักษณะธรรมะนั้นคืออย่างไรคะ
ได้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเกิดแล้วก็ดับไม่เที่ยง แทงตลอดความเกิดดับหรือยัง เป็นสัจจะเป็นความจริงไม่ใช่เป็นตัวหนังสือ ไม่ใช่เพียงคำแต่ลักษณะจริงๆเป็นอย่างนั้นค่ะตั้งแต่ขณะแรกที่เกิดมีจิตเกิดหนึ่งขณะ จิตนั้นต้องดับไปก่อนเป็นปัจจัยให้จิตเกิดสืบต่อไม่เว้นว่างเลยตั้งแต่เกิดจนตายนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็เป็นอย่างนี้การประจักษ์แจ้งแทงตลอดก็คือการสามารถที่จะรู้ลักษณะที่เกิดดับของสภาพธรรมะในขณะนี้ได้
เชิญคุณสิริพันธ์ค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์และท่าน
รู้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้อีกนานเท่าไหร่แม้แต่การที่จะได้ฟังธรรมเนี่ยก็มีเวลาที่น้อยมากเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังมีได้จะเป็นประโยชน์กว่าไหมคะ
เป็นประโยชน์กว่ามากค่ะ
คุณธิดารัตน์ค่ะ มีปัญหาจากท่านผู้ฟังถามนะคะ อยากทราบถึงปฏิสนธิจิตโดยละเอียด ว่ามีวิญญาณรอเกิดอยู่ตลอดเวลาหรือ
ใช้คำว่าปฏิสนธิจิตนะคะก็คือจิต ที่ทำกิจปฏิสนธิก็คือทำกิจ ที่นำเกิดในชาตินี้นั่นเองนะคะซึ่งการที่ว่าจะเกิดในภพภูมิต่างๆก็จะต้องเป็นจิตนี่นะคะที่ทำกิจการหน้าที่ต่างๆเมื่อมีจุติจิตเกิดขึ้นนะคะหลังจากจุติจิตดับไปแล้วปฏิสนธิจิตก็จะต้องเกิดขึ้นปฏิสนธิจิตนะคะจะเกิดขึ้นเพราะผลของกรรม ผลของกรรมในอดีตเนี่ยนะคะที่จะนำให้สัตว์นั้นนะคะไปเกิดหรือว่าไปปฏิสนธิในภพภูมิต่างๆหรือว่าไปเกิดในกำเนิดต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ด้วยกรรมนั้นเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นเมื่อกรรมเนี่ยนะคะมีการกระทำกรรมที่ต่างๆกันปฏิสนธิจิตก็จึงมีต่างๆกันด้วย ถ้าจะแยกนะคะก็จะละเอียดมากนะคะก็จะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการที่ว่าเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะจะต้องเป็นผลของกุศลกรรมเพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิตเนี่ยนะคะก็เป็นผลของกรรมเป็นจิตชาติวิบากก็คือการเกิดขึ้นรับผลของกรรมที่ดีก็จะเป็น วิบากซึ่งเป็นกุศลฝ่ายดีนะคะเป็นผลของกุศลฝ่ายดีก็เป็นกุศลวิบากต่างๆกัน ส่วน ผู้ที่จะไปเกิดในอบายภูมิทั้ง4เนี่ยนะคะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตอสุรกายสัตว์นรกต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือเกิดด้วยผลของอกุศลกรรม อกุศลกรรมให้ผลก็ทำให้เขาเนี่ยนะคะมีปฏิสนธิที่ เป็นผลของอกุศลกรรมนะคะนำปฏิสนธิในภพภูมินั้นๆตามกรรม ถ้าโดยละเอียดนะคะปฏิสนธิจิตก็จะแยกเป็น19ประเภทนะคะก็จะเป็น1ประเภทเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผลของอกุศลกรรมก็จะนำเกิดใน อบายภูมิทั้ง4นะคะเรียกว่า สันติรณะอกุศลวิบาก ส่วน สันติรณะกุศลวิบากนะคะหรือว่ามหาวิบากซึ่งเป็นผลของกุศลกรรมก็จะสามารถที่จะเกิดได้ในสุคติภูมินะคะเป็นมนุษย์ เป็นเทวดานะคะก็ได้ถ้าเป็นส่วนที่เป็นมหาวิบากก็จะได้ทั้งสุคติภูมิซึ่งเป็นมนุษย์แล้วก็เทวดาชั้นต่างๆและที่สูงไปกว่านั้นนะคะก็คือเป็นกุศลที่เป็นขั้นฌานต่างๆก็จะทำให้ผลนะคะไปปฏิสนธิใน พรหมนะคะชั้นต่างๆอันนี้ก็โดยย่อนะคะ
ค่ะคุณอนบคะ ปัญหายังมีช่วงหนึ่งนะคะบอกว่า มีวิญญาณรอเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยหรือค่ะ
ต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับว่า จริงๆแล้วจิตเกิดขึ้นทีละขณะทำกิจแต่ละอย่างแล้วก็ดับไป อย่างขณะนี้นะครับไม่ได้มี ตัวเราที่เป็น จิตที่ยั่งยืน หรือว่าที่เราเข้าใจกันอย่างผิดๆว่าเป็นวิญญาณเนี่ยนะครับ วิญญาณเราจะคิดว่าเป็นดวงอะไรสักอย่างเนี่ยที่อยู่ยั่งยืนพอตายจากร่างนี้วิญญาณนี้ก็ไป เกิดที่อื่น ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วจิตเป็นสภาพรู้ที่เกิดขึ้นทีละขณะ ตั้งอยู่ นิดเดียวนะครับแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วเช่นขณะนี้ เหมือนเห็นกับได้ยินพร้อมกันแต่จริงจิตเห็นขณะหนึ่ง จิตได้ยินขณะหนึ่ง จิตเห็นกับจิตได้ยินเนี่ยนะครับ ในระหว่างที่จิตเห็นเกิดขึ้นและดับไปและจะมีจิตได้ยินเกิดขึ้นเนี่ยมีจิตประเภทอื่นเกิดขึ้นอีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นชีวิตก็คือจิตแต่ละขณะที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว เห็น ดับเกิดแล้วดับไปมีการคิดนึกถึงสิ่งที่ได้เห็นเกิดแล้วดับไป มีจิตต่างๆขั้น เดี๋ยวก็ได้ยินนะฮะเดี๋ยวก็คิดนึกเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นจิตที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ทำกิจหน้าที่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างไป แม้จะไม่เกิดขึ้น รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจก็ตามนะครับเช่นในขณะที่เราหลับสนิทก็มีจิตซึ่งดำรงความเป็นบุคคลนี้ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ยั่งยืน นะครับเป็น จิตเป็นดวงวิญญาณอะไรในลักษณะนั้น ซึ่งจิตขณะแรกของชาตินี้นะครับก็คือปฏิสนธิจิต เป็นผลของกรรมเกิดขึ้นจากกรรมที่เป็นกุศลกรรมจึงเป็นมนุษย์ในชาตินี้นะฮะ ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีจิตอื่นเกิดต่อ นะครับ มีการเมื่อโตขึ้นนะครับก็มีการเห็นการได้ยินอะไรต่ออะไรต่างๆจนกระทั่งถึงจิตสุดท้ายของชาตินี้ คือจุติจิต คือจิตที่เกิดมาเพียงทำกิจเคลื่อนย้ายจากความเป็นบุคคลนี้เพื่อไปเป็นบุคคลอื่นต่อไป เพราะฉะนั้น จุติจิต ซึ่งเป็นจิตสุดท้ายของชาตินี้นะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วทันทีที่จุติจิตคือจิตสุดท้ายของชาตินี้ดับไป ปฏิสนธิของภพต่อไปก็เกิดต่อทันทีไม่มีระหว่างขั้นเลย เร็วกว่าเห็น แล้วได้ยินขณะนี้เราเหมือนกับเห็นได้ยินพร้อมกันแต่จริงๆแล้วห่างกันมากมีจิตเกิดขึ้นนับไม่ถ้วนนะครับ แต่ทันทีที่จิตสุดท้ายของความเป็นบุคคลนี้เกิดขึ้นแล้วดับไป เป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นต่อทันทีไม่มีระหว่างขั้น เป็นบุคคลใหม่เพราะฉะนั้นไม่มีวิญญาณที่เที่ยง ที่เป็นตัวตนเนี่ยครับที่จะ ล่องลอยไปเกิดที่โน่นที่นี่แต่ประการใดแต่จิตเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นแล้วก็มีจิตประเภทอื่นเกิดขึ้นสืบต่อ ครับตรงนี้จะได้เป็นความเข้าใจที่ชัดเจนว่ามิได้มีวิญญาณที่รอเกิดอยู่ตลอดเวลา นะฮะแต่เป็นจิตแต่ละขณะที่เกิดขึ้นแล้วดับไป
เชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ยินคำว่า
ท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ยินคำว่าวิญญาณรอ คือเป็นคนที่ชอบคิดแล้วก็ช่างคิดนะคะ แล้วก็คงจะไม่ยอมปล่อยให้อะไรผ่านไปโดยไม่คิด เพราะฉะนั้นก็อยากจะทราบความหมายของคำว่าวิญญาณรอ
ค่ะท่านเจ้าของปัญหาจะสนทนากับท่านอาจารย์ไหมคะเพื่อความแจ่มแจ้งขึ้น
ค่ะ
เชิญค่ะ
อาจจะมีหลายท่านที่ก็เคยได้ยินคำว่าจิตบ้าง วิญญาณบ้างนะคะ แล้วก็คิดกันเอง พอบางครั้งก็พูดว่าวิญญาณล่องลอยก็คิดเองนะคะ บางครั้งก็บอกว่าจิต ทุกคนมีจิตใจ บางครั้งจิตใจก็ดี บางครั้งก็จิตใจไม่ดี แล้วอะไร และจริงๆแล้วเป็นอะไร ทั้งจิตทั้งวิญญาณ เป็นธาตุรู้หรือสภาพรู้ซึ่งต่างกับรูป ขณะนี้รูปมีนะคะ เสียงมี แข็งมี กลิ่นมี กลิ่นเสียงแข็งเหล่านี้ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย เพราะฉะนั้นแม้ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงแล้วก็เป็นธรรมะ แต่เป็นธรรมะที่เป็นรูปธรรม นี่ต้องไม่เอาภาษาไทยมาปนนะคะ ถ้าเอาภาษาไทยมาปนก็เข้าใจใช้รูปธรรมผิดอีก แต่ว่าถ้าจะเข้าใจธรรมะก็คือธรรมะมีสองประเภทใหญ่ๆ คือประเภทหนึ่งเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงเกิดขึ้นนะคะ ปรากฏแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งหมดไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็น อย่างเสียงเนี่ยค่ะ ก็เป็นรูปธรรม เป็นรูปชนิดหนึ่ง เป็นธรรมะที่เป็นรูป แต่ว่าเสียงจะปรากฏไม่ได้ ถ้าไม่มีสภาพได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เป็น ธาตุที่สามารถรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏนั่นแหละนะคะ เป็นธาตุรู้ ซึ่งจะใช้คำว่าวิญญาณก็ได้ ใช้คำว่ามโนก็ได้ ใช้คำว่ามนัสก็ได้ ใช้คำอะไรภาษาไหนได้หมดแต่ต้องเข้าใจว่าหมายความถึงสภาพธรรมะที่มีจริง ซึ่งต่างจากรูปธรรม เพราะเหตุว่ารูปธรรมไม่ใช่สภาพรู้ เพราะฉะนั้นวิญญาณเนี่ยจะไปรอได้ยังไงนะคะ และก็สิ่งใดก็ตามที่ยังไม่เกิด สิ่งนั้นมีไหม ถ้าจิตไม่เกิดขึ้นจะมีจิตไหมคะ จะไปหาจิตที่ไหน ถ้าจิตนั้นไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดนั้นเป็นธาตุที่สามารถรู้ คือเห็นคิดจำเหล่านี้นะคะเป็นนามธาตุ ด้วยเหตุนี้จึงต้องเข้าใจในเบื้องต้นค่ะ ถึงความต่างกันของสภาพธรรมะที่มีจริงๆแม้ในขณะนี้ว่าสภาพธรรมะที่เป็นรูปธรรมไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ส่วนสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมนะคะ มีสองอย่าง ใช้คำว่าจิตกับเจตสิก เพราะเหตุว่าจิตเนี่ยค่ะเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้ทุกคนกำลังเห็น สิ่งที่ปรากฏให้เห็นในขณะนี้เป็นสิ่งที่จิตกำลังเห็น จะไปเห็นอื่นได้ไหมคะ ไม่ใช่สิ่งนี้ที่กำลังปรากฏไม่ได้ เพราะจิตนี้เกิดขึ้นเห็นอะไร ก็คือสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นในขณะนั้นเอง เสียงปรากฏจิตได้ยินเสียงนั้นขณะที่เสียงนั้นปรากฏจะไปได้ยินเสียงอื่นได้ไหมไม่ได้และเสียงก็หลากหลายต่างกันนะคะแต่จิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งแม้เสียงที่ต่างๆกันนั่นคือลักษณะของจิตนะคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เป็นธาตุรู้เมื่อนั้นและก็จะใช้คำว่าอะไรก็ได้แต่ที่ใช้คำว่าวิญญาณบ้างจิตบ้างก็เพราะเหตุว่าถ้าเรากล่าวแต่เพียงคำว่าจิตเนี่ยนะคะก็ยากที่จะรู้ว่าเป็นจิตประเภทไหนแต่ถ้าใช้คำว่าจักขุวิญญาณ สภาพรู้ที่อาศัยตา ต้องมีตามีจักขุปสาทะจิตนี้จึงเกิดได้จึงใช้คำว่าจักขุวิญญาณสำหรับจิตเห็นในขณะที่ได้ยินนะคะจะใช้คำว่าจักขุวิญญาณไม่ได้แต่เป็นโสตวิญญาณหรือจะใช้ภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรก็ได้นะคะแต่ให้ทราบว่ามีธาตุที่สามารถกระทบเสียงและต้องมีจิตที่เกิดขึ้นได้ยินเสียงเสียงจึงปรากฏได้เพราะฉะนั้นไม่มีวิญญาณรอนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ใช้คำว่า วิญญาณหมายความว่าสภาพธรรมะนั้นเกิดเป็นอย่างนั้นจึงใช้คำนั้นได้ เพราะฉะนั้นจะมีวิญญาณโดยไม่เกิดไม่ได้จะมีวิญญาณเกิดโดยไม่รู้อะไรไม่ได้จะมีวิญญาณเกิดโดยต้องไปรออะไรไม่ได้ด้วยค่ะเป็นสภาพของธาตุรู้ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏให้รู้ ขณะนี้มีวิญญาณไหมคะ มีจิตไหมคะ ค่ะ
มีไหมคะ
ขณะนี้มีวิญญาณไหมคะมีจิตไหมคะ ค่ะใช้คำไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ขออนุญาตถามอีกสักสองคำถามนะครับ เมื่อกี้ทางท่านอาจารย์สุจินต์ได้ตอบปัญหาเรื่องของวิญญาณผู้ถามบอกว่าประหนึ่งว่าวิญญาณมารออยู่ เพื่อที่จะทำให้เกิด ขออนุญาตยกว่า คำในพระไตรปิฎก สุภาษิตที่เป็นบาลีจำไม่ได้แต่อยากจะกล่าวว่า ดูก่อนอานนท์หากวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดา แล้วมนุษย์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร จะ ให้ข้ออธิบายตรงนี้อย่างไรจากคำกล่าวนี้ประหนึ่งว่าเหมือนมีวิญญาณร่องรอยรอเกิด
ค่ะ
ก็ขอ
วิญญาณมีขาไหมคะ
ทราบ
ก้าวลง เพราะฉะนั้นเวลาที่อ่านพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะต้องเข้าใจอัตถะของโวหาร ที่ทรงแสดง ถ้าเป็นสภาพนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมเนี่ยนะคะจะไม่มีรูปใดๆเจือปนเลยทั้งสิ้น และก็เมื่อเกิดแล้วก็ทำหน้าที่ของสภาพของจิตนั้นหรือวิญญาณนั้นแล้วก็ดับ เช่นขณะนี้นะคะจิตเกิดขึ้นเห็น รูปเห็นอะไรไม่ได้เลยตาก็เห็นอะไรไม่ได้นะคะแต่สภาพรู้หรือธาตุรู้เนี่ยค่ะเกิดขึ้นเห็นแล้วดับ เพราะฉะนั้นจะใช้คำอุปมาอย่างไรก็ตามแต่ต้องไม่ลืมความจริงนะคะว่าทรงแสดงไว้ทั้งสามปิฎกซึ่งกล่าวถึงนามธรรมและรูปธรรมว่านามธรรมคือธาตุรู้ไม่มีรูปร่างใดๆเจือปนเลยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นจะใช้โวหารว่าก้าวลงสู่ครรภ์ก็เรื่องของโวหารแต่หมายความว่าขณะนั้นมีจิตเกิด นะคะเพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะถ้าเป็นสภาพธรรมะล้วนๆจะไม่ใช้คำว่าครรภ์ของมารดา ถูกต้องไหมคะก็เป็นธรรมะซึ่งเกิดณที่นั้นเพราะเหตุว่าในภูมิที่มีทั้งนามธรรมและรูปธรรม ขณะที่เกิดก็ต้องมีทั้งนามธรรมและรูปธรรมด้วยจะมีแต่นามธรรมเกิดไม่ได้ด้วยเหตุนี้นะคะกรรมทำให้ทั้งจิตเจตสิกซึ่งเป็นผลของกรรมเกิดพร้อมกับรูปซึ่งกรรมนั้นทำให้เกิดขึ้นและแต่ว่ารูปที่เกิดเนี่ยเล็กมากยังไม่เจริญเติบโตพอที่จะรู้ได้ว่าเป็นรูปร่างสัตว์ประเภทไหนจะเป็นคนหรือจะเป็นนกหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขณะนั้นเล็กมากแต่กรรมก็จะทำให้ธาตุไฟนะคะที่เกิดพร้อมกับมหาภูตรูปเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยทำให้รูปนั้นๆเจริญเติบโตขึ้นตามกรรมซึ่งเป็นปัจจัย ทำให้มีรูปร่างต่างกันเป็นสัตว์เป็นบุคคลแม้แต่จะสูงต่ำดำขาวก็เป็นเรื่องของกรรมที่จะทำให้เป็นไปอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้นะคะถ้าฟังธรรมะแล้วเปลี่ยนไม่ได้ ถ้ารู้ว่านามธรรมเป็นนามธรรมจะไปเปลี่ยนนามธรรมให้มีขาก้าวไปที่นั่นก้าวไปที่นี่ไม่ได้เลยนะคะนามธรรมก็เป็นสภาพรู้ส่วนรูปธรรมก็ มีจริงนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปด้วยแต่ว่าไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยจึงเป็นรูปธรรม ถ้าเข้าใจอย่างนี้นะคะเกิดบนสวรรค์ ได้ยินคำว่านามธรรม เข้าใจได้ใช่ไหมคะได้ยินคำว่ารูปธรรมก็ไม่เขวไม่ไปคิดอย่างภาษาที่ใช้กันแต่ว่าสามารถที่จะรู้ในความหมายของสิ่งนั้นอุปมาเหมือนกับคนที่เคยได้ยินเสียงกลองนะคะพอได้ยินอีกรู้ไหมคะว่าเป็นกลอง เรื่องของการแทงตลอดใช่ไหมคะ ก็ขอถามว่าจะแทงตลอดอะไร ต้องเป็นเรื่องที่ละเอียดค่ะถ้าเรายังไม่รู้ว่าแม้พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงว่าขณะนี้นะคะเป็นธรรมะทุกอย่างที่มีจริงเนี่ยเป็นธรรมะเพราะเหตุว่าถ้าไม่มีจริงจะทรงแสดงทำไม แต่ว่า
ธาตุรู้นะครับเป็นคำใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดงไว้เพราะว่าเป็นการกล่าวถึงความจริงของสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้คือจิตและสิ่งที่เกิดประกอบพร้อมกับจิตนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้ขณะนี้แล้วก็ในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะครับไม่ขาดธาตุรู้เลยครับการที่จะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏให้รู้ได้ว่ามีก็เพราะว่ามีธาตุรู้เกิดขึ้นรู้สิ่งนั้นนั่นเองครับ